ครับผมแล้วสุดท้ายนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับโคมไฟรถของเราแล้วนะครับทำความรู้จักหลอดไฟของรถของเราแล้วซึ่งสามารถที่จะไปหาซื้อได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วทำความเข้าใจกันได้แล้วรวมถึงหลอดไฟที่จะมีการอัปเกรดเข้าไปเพื่อให้เหมาะสมกับ <coughs> สายตาของเราในแต่ละท่านแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็คือในการที่จะเปลี่ยนหลอดไฟทั้งหลายทั้งปวงเข้าไปเนี่ยหรือการอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีข้อกฎหมายอยู่ 2-3 ตัวที่เขาออกกฎมานะครับทางภาครัฐตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆที่ว่าเกิดเป็นเรื่องเป็นเหตุชนวนขึ้นมาเนี่ยก็มาจากอันที่ผมบอกนะครับเจ้าโคมตัวพระเอกตัวนี้เลยนะครับตัวที่เป็น multi-reflector ที่ผมบอกเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของช่างก็ดีของร้านก็ดีหรือเกิดจากความตั้งใจของเจ้าของรถก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีที่ไปใส่หลอดผิดประเภทมาก็คือประเภทที่ผมแจ้งว่า ไม่มีหมวกปิดนะครับถ้ามีหมวกปิดมันก็คงไม่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามองยังไงก็ ไม่แยงตานะครับทีนี้ก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนของเรื่องตรงนั้นไปแต่ถ้าเราใส่มาแล้วเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองนะช่วยเหลือ สังคมได้หรือช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับด้วยการที่ถ้ารู้ว่าโคมตัวเองนั้น มีผลกับสายตาคันที่ผ่านมานะครับก็ให้เราเนี่ยทำการปรับตั้งซะปรับตั้งเพราะว่าโคมแต่ละรุ่นนั้นน่ะก็จะ มีอุปกรณ์ที่ให้ใช้สำหรับปรับสูงปรับต่ำนะครับผมในตัวนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขมันได้ นะครับตัวนี้ ถ้าเราทำการแก้ไขแล้วเนี่ยหรือว่าเรารู้ว่าโคมเราฟุ้งมากเราปรับให้มันต่ำเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าไปแยงตาคนอื่นเพราะนั้นข้อกฎหมายก็จะทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของ ไฟที่แยงตาแล้วนะครับที่ผิดกฎหมายแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผิดกฎหมายก็คือเรื่องของค่าของความร้อนที่เรียกว่าค่า K นะครับที่ผิดกฎหมายก็คือตัวนี้ถ้าเราใช้ค่า K ที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยหลอดไฟที่ออกมาจากโรงงานทุกๆคันนะครับจะอยู่ประมาณ 4,300 เคลวินถึงประมาณไม่เกิน 6,000 เคลวินนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ใน rate ที่ผมบอกว่าแสงจะออกขาวติดเหลืองๆนิดๆแต่มันไม่สะใจวัยรุ่นนะวัยรุ่นก็ชอบผมก็เข้าใจนะแต่วัยรุ่นถ้าจะเล่นกันจริงๆก็ ให้มันขาวๆ Xenon ขาวแบบบวกๆเลยก็ ใช้เป็นประมาณสัก 8,000K ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นไปถึงพวก 10,000K เนี่ยมันก็จริงๆแล้วก็ถามว่าสีไอบูก็ดีสีส้มสีม่วงก็ดีอะไรประเภทนี้ครับ super blue นะก็มันก็ถามว่า ผิดกฎหมายละก็แนะนำกันนะครับตัวนี้ก็ไม่ควรใช้จริงๆนะถ้าใช้จริงๆก็ 6,000 ไม่เกิน 8,000 เนี่ยกำลังดีแล้วก็ท้ายสุดนี้ก็ขอฝากสาระความรู้ที่ผม ตั้งใจนะครับมามอบให้เพื่อนๆทุกคนไม่ได้มากก็ได้น้อยก็หวังว่าคลิปนี้ของผมนั้นจะสร้างความเข้าใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใครที่ไม่สามารถที่จะทำเองได้หรือต้องการหาคนที่จะทำให้ถ้าอยู่ใกล้แวะมาหากันนะครับทางเราก็มี บริการให้กับ ลูกค้าที่ต้องการจะอัปเกรดไฟหรือว่าต้องการจะทำไฟนะครับทางผมก็มีบริการอยู่ก็แวะมาได้นะครับก็ท้ายนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับ Banpu auto car นะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับคลิปหน้ามีสาระดีๆที่สามารถที่จะพอแบ่งปันกันได้ผมจะกลับมาแนะนำให้ใหม่นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ